สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถ นะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถกระบะที่มีงบประมาณ 400,000 บวกลบนิดหน่อยไปนะครับ ก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีสอบถามข้อมูลกันเข้ามาว่าไอ้พวกตัวสักงบ 300,000 เนี่ยลงมานะครับ 300,000 ลบเลยเนี่ยมันมีตัวไหนน่าใช้งานบ้างตัวไหนน่าเล่นบ้าง แล้วก็ซื้อรุ่นไหนมันน่าจะคุ้มสุดนะครับในช่วงกลางปี 2021 นี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมในคลิปได้เลยครับสำหรับแบรนด์แรกนะครับที่ผมจะนำมาพูดถึงก็คือ Mazda นะครับในโฉม BT50 Pro นะครับปี 2012-13 แล้วกันนะครับเป็นโฉมแรกเลยเนี่ย ในตอนนี้นะครับผู้ชมผู้ฟังนะครับ FC ทุกท่านเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาประมาณ 200,000 กลางเนาะจนไปถึง 200,000 ปลายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 4 ประตูเนี่ยมันจะงบต้องเกิน 300,000 ละนะครับอันนี้ผมจะพูดเฉพาะที่มันต่ำจาก 300,000 ลงมานะครับก็สามารถซื้อได้ พวกรุ่นแคปยกสูงทั่วไปเลยนะครับก็สามารถซื้อได้แล้วในงบนี้โดยราคาปกตินะครับก่อนหน้าที่ผมจะมารีวิวเนี่ยราคาเขาอยู่ประมาณ 2728 นะครับบางคัน 29 แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถึง 30 เนาะแต่ว่ามันมีหลายที่นะครับหลายร้านนะครับแล้วก็ระบบออนไลน์ด้วยนะครับมีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับราคากลมๆนะครับอยู่ประมาณสัก 2526 นะครับ27 อยู่แถวๆนี้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยข้ามไปถึง 28 แล้วนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับที่เสียดายแทน FC หลายๆท่านเลยนะครับที่อยากให้ทางช่องเนี่ยไปรีวิวเกี่ยวกับ Mazda ตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับก็คือทางช่องนะครับได้รับการติดต่อมานะครับให้ไปถ่ายงานนะครับหรือว่าช่วย present ให้หน่อยเกี่ยวกับ ร้านหนึ่งนะครับเขาเป็นเต็นท์รถมือสองนะครับอยากจะปิดกิจการนะครับแล้วมันมีกระบะเนี่ยในร้านเขาค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นนะครับมี Mazda BT50 นะครับปี 2013 สีขาวดูแล้วค่อนข้างสวยมากๆนะครับเป็นแคปยกสูงเลยผมก็ถ่ายมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังว่ากะว่าจะลงรีวิวนี่แหละนะครับแต่ไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยโทรกลับมาแจ้งว่าคือเขาปิดการขายไปแล้วนะครับเกือบจะทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีเต็นท์นะครับเข้ามาขอตัดไปในราคา 240,000 เองเฉพาะ Mazda BT50 ก็คือเสียดายแทน FC หลายๆท่านอยู่เหมือนกันนะครับเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีลักษณะนี้เข้ามาอีกนะครับผมจะรีบดำเนินการนะครับไปถ่ายและรีบลงรีวิวให้เร็วที่สุดนะครับ ลำดับถัดมานะครับก็คือ Chevrolet Colorado นะครับในโฉมของตัว 2.7 และ 2.5 นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงแล้วนะครับในราคากลางๆนะครับถ้าเป็นแคปตัวเตี้ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยกสูงนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 200,000 ปลายนะครับแต่เกือบ 300,000 เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งรุ่นนะครับที่ผมรีวิวมานะครับก็เจอมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเจอรถที่ใช้งานน้อยนะครับแล้วก็ยังคงความใหม่อยู่นะครับในหลายๆคันเนาะที่เจอมาดังนั้นนะครับจึงเป็นรถกระบะนะครับแคปที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับกลางปีนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับแล้วก็การซ่อมตรงนี้นะครับผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าเชฟโรเลตตัวนี้นะครับสามารถเบิกอะไหล่ศูนย์ได้ปกตินะครับอะไหล่ยังมีอยู่แล้วก็อะไหล่บางชิ้นนะครับสามารถแปลงนะครับจากอีซูซุได้นะครับย้ำนะครับว่าบางชิ้นเฉยๆนะครับแต่ช่างนะครับช่างไทยเนี่ย มีการพัฒนาพอสมควรเนาะจากที่ผมไปสอบถามดูเนี่ยสามารถซ่อมเชฟได้ปกตินะครับเหมือนรถตลาดทั่วไปเลยนะครับดังนั้นจึงเรียนมาตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าซื้อไปแล้วกลัวจะไม่มีที่ซ่อมไม่มีอะไรนะครับปัญหาตรงนี้จบแน่นอนนะครับ สำหรับแบรนด์ที่3นะครับก็คือ Mitsubishi Titan นะครับสำหรับ Mitsubishi Titan นั้นนะครับมีตัวเลือกให้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 2.4 ธรรมดา 2.4 พัดนะครับหรือว่าตัว 2.5 และ 2.5 พัดนะครับ ผมจะรวบรวมนะครับเอาเฉพาะที่ไม่เกิน 300,000 นะครับหรือว่า 300,000 ลงมาก่อนดังนั้นผมจะขอพูดตัว 2.4 ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโฉม 2.4 นะครับมีให้เลือกก็คือ 2.4 แบบธรรมดาเนาะแล้วก็ 2.4 พัดนะครับทั้งตัวเตี้ย ยกสูงแคปหรือว่ายกสูง4ประตูเนี่ยราคาเขาจะอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับอย่างสวยสุด แบบดูดีสุดๆเลยนะครับ4ประตูยกสูง 2.4 เนี่ยในตัวพัดนะครับราคาก็ไม่ถึง 300,000 เนาะอยู่ที่ 200,000 ปลายๆเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตลาดทั่วไป 2.4 ยกสูง4ประตูธรรมดานะครับก็ 200,000 กว่าบาทนะครับยิ่งเป็นตัวแคปยกสูงก็ 200,000 ต้น 200,000 กว่าบาทนะครับก็ยังซื้อได้ในราคานี้นะครับแล้วก็ผ่อนนะครับยังสามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับจากที่ผมสอบถามดูนะครับสามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งเดือนละแค่ 4,000 กว่าบาทเองถือว่า ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับใครที่มองหารถกระบะนะครับเอาไว้ใช้งานก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยสำหรับไททัน แล้วก็ตัว 2.5 นะครับก็จะมีตัว 2.5 ธรรมดากับ 2.5 พัดแต่ถ้าเกิดเป็นพัดนะครับในโฉมของแคปยกสูงเนี่ยราคา 200,000 กว่าบาทไม่เกิน 300,000 เนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงอาจจะมีนะแต่หายากนะครับดังนั้นผมจะพูดถึงเฉพาะ 2.5 ที่เป็นแคปยกสูงปกตินะครับราคาจะไม่ถึง 300,000 เช่นกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสำหรับ Mitsubishi Titan นะครับที่มี choice และตัวเลือกนะครับให้กับคนที่มองหารถกระบะหรือว่ารถทางเลือกเนี่ยเอาไว้ได้ใช้งานนะครับการันตีได้เลยนะครับกับราคาที่ถูกขนาดนี้คุณภาพประมาณนี้นะครับใครซื้อไปใช้งานผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับ Mitsubishi Titan ในกลางปีนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Nissan Navara นะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ choice อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับเท่ากับตัว Mitsubishi นะครับมันก็จะมีอยู่แค่ 2-3 ตัวนะครับที่สามารถซื้อได้ในงบประมาณ 300,000 นะครับอย่างเช่น Nissan Navara โฉมของตัวแคปนะครับยกสูง จะอยู่ราคาประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับจะไปถึง2ปลายๆ2กลางถึง2ปลายเนาะจะไม่ข้าม3นะครับ ในโฉมของปี 13 ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปี 2012 นะครับNissan Navara นั้นนะครับถ้าเป็น4ประตูเนี่ยยังได้เหมือนกันนะอาจจะไม่ถึง 300,000 นะครับเพราะว่าจากที่ผมไปรีวิวมานะครับล่าสุดมันมีการปรับราคามานิดหน่อยนะครับก็ต่ำจาก3ลงมาแล้วอยู่ประมาณ2ปลายๆนะครับในโฉมของ4ประตูยกสูงที่เป็นปี 2012 เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแคปนะครับการันตีได้เลยนะครับอยู่ที่ 200,000 กลางนะครับการันตีแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับ Navara ก็คือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ทางเลือกนะครับที่ค่อนข้างคุ้มเนาะสำหรับสมรรถนะของตัวรถนะครับแล้วก็ราคาที่ใช้คำว่าค่อนข้างถูกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Nissan Navara ใครหาอยู่นะครับใครอยากจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ ค่อนข้างคุ้มทีเดียวนะครับคุณภาพและราคา ก็มาถึงลำดับสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ก็คือ Ford Ranger นะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับผมมีตัวเลือกอยู่ประมาณ 3 ตัวเลือกนะครับจากที่ผมไปรีวิวมาเลยนะครับสำหรับรถกระบะที่งบไม่เกิน 300,000 บาทเนาะ ตัวเลือกแรกเลยนะครับจะเป็น Ford Ranger ในโฉมของ Wildtrak นะครับตั้งแต่ปี 2011 เนาะ 2010 2011 ราคาอยู่ตั้งแต่ 200,000 กลางๆนะครับจนไปถึง 200,000 ปลาย แคปยกสูงแล้วก็ 4 ประตูยกสูงราคาหนีกันประมาณ 2-3 หมื่นนะครับในบางที่เนาะล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับในโฉมของ 4 ประตูยกสูง Wildtrak นะครับก็มี FC นะครับในช่องก็มีการซื้อขายกันไปละเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนั้น อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Ford Ranger ตัว 2.5 XLT ในโฉมปี 2012 ซึ่งจริงๆแล้วโฉมนี้นะครับมันหาค่อนข้างยากเนาะสำหรับท้องตลาดรถมือ 2 ตอนนี้นะครับมันมีไม่ค่อยเยอะเนื่องจากยอดขายมือ 1 ก็ไม่ได้สูง แล้วก็ยอดขายมือ2เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเจอด้วยนะครับจากที่ไปรีวิวก็ไม่ค่อยเห็นอีกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดมีหลุดมานะครับหรือว่าเจอนะครับผมการันตีได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับที่ขับมันมากๆ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าสมรรถนะขนาดนั้นนะครับราคาแค่ 200,000 กว่าบาทเองนะครับฟรีดาวน์อีกต่างหากจากที่ผมสอบถามจากไฟแนนซ์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 4 ประตูยกสูงนะครับในโฉมตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ราคาประมาณ 300,000 ต้นๆนะครับจนไปถึง 300,000 กลาง บางร้านที่รีวิวมีการปรับราคาแล้วก็อยู่ประมาณ 300,000 เป๊ะๆนะครับหรือว่า 300,000 หย่อนนิดหน่อยเอาถ้าเอาชัวร์เลยก็คือแคปนะครับยกสูงในโฉมเนี่ย 2012 นะครับสามารถซื้อได้เช่นกันราคาอยู่ประมาณ 200,000 ปลายนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆส่วนตัวเลือกที่3นะครับก็จะเป็น Ford Ranger 2.2 XLT นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีการถกเถียงกันพอสมควรนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันปีของมันคือปีอะไรกันแน่นะครับระหว่าง 2012 กับ 13 ผมมีข้อมูลให้อย่างนี้นะครับคือ Ford ตัวนี้เลยเนี่ย มันเปิดตัวมาปลายปี 2012 นะครับไม่ใช่ว่าต้นปี 2013 นะคือจริงๆเปิดปี 2012 ปลายปีแล้วไปจดกัน 2013 หรือว่าเราจะนับว่าเป็นต้นปี 2013 ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดรายผลิตแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็น 2012 นะครับเราจะเห็นตัว 2.2 เนี่ยที่จดทะเบียนปี 2012 ในท้องตลาดรถมือ2เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับประมาณสัก 30% ได้มั้งจากที่ผมไปรีวิวนะครับโดยส่วนใหญ่ 2.2 ตัวนี้นะครับจะเป็น 2013 ทั้งนั้นเลย สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า 2.2 ตัวนี้สามารถซื้อได้ในราคา 200,000 กลางๆ ก็คือโฉมที่เป็นตัวเตี้ยเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัวสูงผมไม่อยากพูดถึงนะครับคือจริงๆก็มีแหละไม่ถึง 300,000 แต่ว่าราคามันยังไม่นิ่งผมมองว่ารออีกสักนิดนึงนะครับช่วงอีกสักเดือน2เดือนนี้นะครับหรือ 3-4 เดือนนี้นะครับอาจจะซื้อได้นะครับพวกแคปยกสูงในราคาไม่เกิน 300,000 บาทสำหรับ Ford Ranger 2.2 ตัวนี้ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับคอนเทนต์นะครับรถกระบะแคปนะครับยกสูงราคา 300,000 ลบนะฮะ ข้อมูลอาจจะครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวดีประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับหากใครที่มีความสนใจรถมือ2อยู่ในช่วงนี้นะครับ มีหลายร้านนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับให้ทางช่องไปรีวิวให้นะครับบอกว่าจะลดราคานะครับหวังว่านะครับคงจะไม่เจอแบบคราวที่แล้วนะครับลดแต่ยังสูงอยู่นะครับขอให้เป็นแบบลดราคาก็คือลดราคาจริงๆนะครับเพื่อประโยชน์ของ ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะประโยชน์ร่วมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ